สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขายรถตัวเองครับ Civic FD Gear mt นะครับ sunroof ตรงรุ่นจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้วิ่งมาอยู่ที่เลขไมล์ห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันกว่าโลนะครับ เกือบแสนหกนะครับ อันนี้เป็น Civic FD นะครับ สีขาวนะครับทำสีขาว เอ็น เอช ศูนย์ มาไว้แชมเปี้ยนชิพของทาง Honda นะครับ แล้วก็เป็นชุดแต่ง part Type R ทั้งคันบวกกับชุดแต่ง Feel นะครับ จะเป็น part คาร์บอนเกือบทั้งคันนะครับ แล้วก็อะไหล่ต่างๆ ก็จะมีอะไหล่ของ เอฟ ดี ทู บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตามรูปเลย อันนี้ก็จะมีหัวเกียร์ Type R ถุง Type R แท้นะครับ แล้วก็แป้นเหยียบ แป้นเบรกต่างๆก็เป็น Type R แล้วก็มีกรอบเรือนไมล์แล้วก็ push start ของ Type R แท้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ push start Type R แล้วก็ครอบเรือนไมล์อันนี้ก็ชุดแต่งประมาณนี้ครับ อาจจะมีตำหนิตรงพวงมาลัยบ้างเพราะว่ามันเกิดจากการใช้งานนะครับ แต่ว่ามันเป็นส่วนของหนังที่หุ้มนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็สามารถถอดออกได้ อันนี้จะเป็นท่อแต่งนะครับของทางญี่ปุ่นคากิโมโต้แล้วก็ฝาท้าย R นะครับ จะเป็นฝาท้ายคาร์บอนด้วย เป็นแพนด้าทั้งคันนะครับ ล้อก็เป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผมใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่าผมวิ่งไม่ถึงหมื่นโลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่ครับ แบตเพิ่งเปลี่ยนมา เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมครับ วิ่ง สองร้อย สบายๆครับ header เป็นของเฉลิม header แล้วก็เดินท่อนกลางจากยี่สิบเอ็ดกาลาดไปท่อเป็นของคากิโมโตอันนี้เปลี่ยนชุดเพลานะครับ ด้านล่าง แล้วก็มีค้ำหน้าค้ำหลัง sunroof ตรงรุ่นนะครับ เปิดปิดตามปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นตำหนินะครับ ที่ผมถ่ายรูปมาให้ดู เป็นคร่าวๆเป็นตำหนิของของทางภายในที่ที่ผมพอจะถ่ายให้ได้ มีกระจกหน้าร้าวเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ไม่ไม่ใช่ปัญหา แล้วก็มีตรงมือจับประตูฝั่งทางคนขับด้านเดียวนะครับ ที่ขาด ตรงนี้ก็หุ้มใหม่ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวจัดการให้ครับ คันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดใครมาก็สามารถต่อรองได้คือผมตั้งราคาเผื่อไว้ให้นิดหน่อย เพราะว่าตัวนี้ก็มีเปลี่ยนอะไรให้ลูกเอ่อถ้าเกิดคนที่จะซื้อไปก็เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรให้นะครับ ก็อาจจะหักลบกับส่วนตรงนี้ไปอะไรยังไงก็ว่ากัน ก็ตรงนี้นะครับเป็นรถของผมเองขายเองนะครับ ถ้ายังไงติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองห้า หกเก้าสี่หก นะครับ มีตอนที่เราเทสให้ดูนะครับ ตอนวิ่งเดี๋ยวรับชมกันได้เลย
สนใจหน่อย
เริ่มแล้ว
ก็โอเคครับ ดึงดีไม่มีปัญหา เกียร์ mt ก็สบายๆครับ เครื่องเดิมๆจุด อี ยี่สิบ มาเนาะ ความเร็วก็อาจจะเร็วกว่ารถเดิมนิดหน่อยครับ แต่ไม่มากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็รู้สึกแตกต่างได้ อันนี้เดี๋ยวผมออกเกียร์สองให้ดู
จะออกเกียร์สองแล้วครับ สี่พันรอบ
รอบอยู่ที่ สี่พัน นะครับ
เกียร์สามยังไม่สุดเลยอ่ะ